มีที่จอดไหม วันนี้เราจะมา Tops Fine Food กันนะคะ นี่ไงที่จอด
จอดด้วย
มีที่จอดด้วย
โอ้ยน่าจอด
ที่จอดเยอะเลย คนไม่ได้เยอะมาก
ไม่เยอะอย่างที่คิด
โอเค เข้าไปข้างในกัน
อ่ะ วันนี้เรามาที่ Tops Fine Food นะครับ สุขุมวิท 49 ก็พาคุณกิมาดูหน่อย นะครับ เห็นคนบอกว่ามีของ import หลายอย่าง มาดูกันครับ
ดูดีเนาะ ดูดีมากเลย
เออ
ไปดูขนมตรงนี้ไหมคะ ขนมตรงนี้ก็น่ากิน
ได้ได้ได้ดูนี่ก่อน ไม่มี
น่ากิน อันนี้น่ากินเหมือนกัน
ที่เหรอไหนดูดิ
บลูเบอร์รี่เดนิช อันนี้น่ากินปะคะ
เออก็โอเคนะอร่อยอยู่
ขนมปังเขาก็ดูดีนะ
ตรงนี้เป็นเนื้อนะคะ อาหารแช่แข็งต่างๆ
มีอะไรน่าสนใจไหมคะ เหรอ ฮามูสเขามีเยอะเลยอ่ะ มีหลายรสชาติมาก หลากหลาย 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 dip dip อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยอ่ะ ไตโมจิป่ะเนี้ยน่ากินเหมือนกันนะ เนี่ย
ขวดสวยใช่ไหม
น่ารักปะ
ได้ขวดสวยขวดสวย
น่ารักอะ แบบอะนี่เกรงชอบ
ก็ราคาก็แพงกว่าหน่อยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็สวยเนาะ มีเยอะมากเลยอะ แบบผสมอะไรอย่างงี้ก็มี หลายยี่ห้อมาก นี่คืออะไร
ก็ทัฟเฟิลออยล์เหรอ
Truffle Oil
อืม
อันนี้อะไรไม่รู้ สองหมื่นเก้า
ก็น่าจะเป็นไอ้นี่ไงอะไรอะ balsamic อ่ะ
หรอ
เออน่าจะเป็น balsamic
มีชาติตระกูลมากๆ
ตอนที่เราไป Tops Club จะมันกว่านี้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้จะไม่ได้ตื่นเต้นมากนะ เฉยๆ
อืม
ของเขาก็จะคล้ายๆกับเหมือนเนาะ เอาชิดลมมาแต่ย้ายมาอยู่ย่านสุขุมวิทแต่ไม่ได้อยู่ในห้างนะคะ
อืม อืม
นี่เป็นของแนวดองๆต่างๆ
เนาะก็คือแนวที่เอามาใส่พวกอาหารแซนด์วิชหรือจะเป็นเบอร์เกอร์ได้หมดเลยนะครับ ก็แป้งก็หลากหลายนะครับเหมือนที่ชิดลมนะทำได้หลายอย่างอยู่
อันนี้เป็นกล่องๆนะคะ ดูน่ากินดี แต่ไม่รู้จะอร่อยไหม ทำเองน่าจะได้
อืม
อันนี้มาจากฝรั่งเศสดูน่ากินดี
ใช่อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลย โซนนี้โซน selection ของฝรั่งเศสที่เป็นแยมน่าสนใจเยอะนะครับ ใครเป็นสายแยมก็ควรจะไปลอง สเปรดต่างๆ มีหมดเลย
ช่วงนี้ Tops เขาเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายอันนะคะ ที่ที่ดูดีดูดีอะหลายอันแถวสุขุมวิท
อืมอืมอันนี้ทีนะฮะ นี่ exclusively สำหรับ Tops นะครับ ใหญ่เนาะชอบใช่ไหม
ใหญ่มากเลยชีสบอลเนี้ย
ใช่ถ้ากินตายแน่อันนี้ วันนี้ซื้ออันนี้มานะคะ น่ารักดีก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ อ่า Tops Fine Food นะคะ ไว้เดี๋ยวไปไหนอีกแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บาย
บาย